Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life Balance ในโลก3ใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน อาการทางกายและใจแบบเล็กๆ น้อยๆ อาจนำมาสู่โรคภัยหลายโรค จึงควรหมั่นสังเกตสัญญาณจากร่างกายของเรา อย่าลืมว่าในการใช้ชีวิตของคนเรานั้นจำเป็นต้องจัดสมดุลระหว่างสุขภาพร่างกายกับการทำงานให้เหมาะสม ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อการทำงานที่สำคัญ ถ้าจะพูดถึงการใช้ชีวิตประจำวันของคนทำงานในยุคนี้นะคะ งานที่ค่อนข้างสุมตัว แก้ไขปัญหาอะไรก็ไม่จบสิ้นสักที และก็แทบไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง จนบางครั้งนะคะทำให้เราเนี่ยมองข้ามอาการเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เช่นบางคนอาจจะมีการอาเจียน ปวดหัว เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย แล้วก็ตามัว แล้วก็คิดไปว่าเป็นอาการเล็กๆน้อยๆปกติทั่วๆไปที่ใครๆก็เป็นกันได้นะคะ เมื่อตอนที่ร่างกายอ่อนแอหรือว่าทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือว่าอายุมากขึ้น แต่คุณผู้ฟังคะอาการเหล่านี้นะคะ เมื่อได้มาอ่านอีบุ๊กเรื่องโรคภัยเล็กๆที่แฝงทำร้ายคนวัยทำงาน ซึ่งเผยแพร่จากศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส เราก็จะพบว่าเราไม่ควรชะล่าใจ หากมีอาการเล็กๆน้อยๆอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วเราก็ปล่อยไว้นานวันเข้านะคะ ปัญหาสุขภาพที่เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆก็อาจจะสะสมจนบานปลาย หรือที่น่าห่วงกว่านั้น ความจริงแล้วอาจจะมีโรคบางอย่างแอบแฝงอยู่ เพียงแต่เราไม่รู้แล้วก็เลือกที่จะมองข้าม ใน EP นี้นะคะ จึงขอแชร์เรื่องโรคภัยเล็กๆที่แฝงทำร้ายคนวัยทำงาน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการดูแลสุขภาพของคนวัยทำงาน และชวนให้สังเกตสัญญาณเตือนจากร่างกาย โดยรายการหวังว่าจะทำให้เรากลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น และก็พบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไปค่ะ โรคภัยเล็กๆที่แฝงทำร้ายคนวัยทำงานนั้นมีอะไรบ้าง ลองมาดูกันค่ะ เริ่มต้นจากการชวนกันมาสังเกตอาการของตัวเองก่อนนะคะ หากว่าเราเนี่ยมีอารมณ์เซ็ง เหงา เศร้า มันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นกันได้ทั่วๆไปก็จริงนะคะ แต่หากถึงขั้นที่มีอารมณ์เบื่อ รู้สึกไร้ค่า เริ่มเก็บตัว จนถึงปิดกั้นตัวเอง ปฏิเสธสังคม อาการเหล่านี้เนี่ยเริ่มกระทบต่อการดำเนินชีวิต และก็เริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้ว นั่นอาจเป็นภาวะซึมเศร้าค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ ถือเป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคซึมเศร้าเป็นภาวะผิดปกติที่เกิดกับร่างกายและก็จิตใจที่ส่งผลกระทบต่อกิจวัตรประจำวันของเราในทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การนอน การทำงาน ความสัมพันธ์กับผู้อื่น และความรู้สึกนึกคิดต่อตนเอง ปัจจุบันนี้นะคะมีจำนวนผู้ป่วยซึมเศร้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และบ่อยครั้งนะคะสถานการณ์ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในไทยดูจะก่อให้เกิดความสูญเสียรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะนี้นะคะถือว่าเป็นภาวะที่พบมากในช่วงวัยทำงานขึ้นไปค่ะ ความเครียดแล้วก็บุคลิกภาพส่วนตัวก็ก่อภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง หรือว่าพันธุกรรม วิถีชีวิตประจำวันที่ก่อความเครียดมากๆ รวมถึงการทานยาบางชนิดก็อาจก่อให้เกิดอาการซึมเศร้าได้เช่นกันค่ะ เช่นยารักษาโรคไทรอยด์ โรคเบาหวาน โรคเลือดจาง นอกจากนี้นะคะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้เช่นกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ การตั้งคำถามกับตัวเองอาจช่วยให้เราสำรวจตัวเองได้ชัดเจนขึ้นค่ะว่าเราเข้าข่ายภาวะซึมเศร้าหรือเปล่า สังเกตดูนะคะว่าเรามีอารมณ์เศร้าอยู่เกือบตลอดทั้งวันแล้วก็เป็นทุกวันไหม บางวันอาจจะเป็นมาก บางวันอาจจะเป็นน้อย หรือว่าความสนใจความเพลิดเพลินในกิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำนั้นแทบทั้งหมดตอนนี้ลดลงอย่างมาก บางคนอาจจะต้องสังเกตเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงนะคะ เราอาจจะเบื่ออาหารหรือว่าบางรายอาจมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นจนน้ำหนักเพิ่ม เช่นน้ำหนักเพิ่ม 2-3 กิโลกรัมต่อเดือน อันนี้ถือว่าเป็นภาวะที่ต้องสังเกตอย่างยิ่งค่ะ ภาวะการนอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ต้องใส่ใจ หากเรานอนไม่หลับ หรือว่าหลับมากแทบทุกวัน หรือว่าหลับหลับตื่นตื่น นอนดึกแต่ตื่นเช้า 1-2 ชั่วโมงก่อนเวลาปกติที่เคยตื่นและเราก็ไม่สดชื่น นอกจากนี้การทำอะไรที่ช้าลง เช่นพูดช้า เคลื่อนไหวช้าลง บางคนมีความหงุดหงิดกระสับกระส่าย ทำอะไรเหมือนรีบเร่งตลอดเวลา และบางคนอาจจะมีลักษณะไร้เรี่ยวแรง อ่อนเพลียนะคะ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของจิตใจค่ะ หลายๆคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าจะมีความเด่นชัดมากๆนะคะ ในการแสดงออกหรือว่ารู้สึกกับตนเองว่าไร้ค่า หรือว่ารู้สึกผิดมากๆเกินควร เรื่องของสมาธิหรือความคิดอ่านก็จะช้าลงเช่นกันค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ มักจะคิดอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่ คิดถึงเรื่องการตายอยู่เรื่อยๆ ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้ามีอาการข้างต้นอย่างน้อย 5 อาการ นาน 2 สัปดาห์ขึ้นไป และมีอารมณ์เศร้าหรือว่าเบื่อหน่ายไม่มีความสุข ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ ควรพบแพทย์เพื่อรับการปรึกษานะคะ คุณผู้ฟังคะลองมาดูอีกหนึ่งโรคยอดนิยมนะคะ ที่มาพร้อมกับความเครียดในวัยทำงาน นั่นก็คือความดันโลหิตสูง หรือว่ามีไขมันในเลือดสูงค่ะ ปกตินะคะ เวลาที่ร่างกายของคนเราเนี่ยอ่อนแอ หรือว่าทุ่มเททำงานเกินเวลามากเกินไป ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะมึนงงไม่สดใสนะคะ แต่ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยบ่อยครั้งเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราก็พักผ่อนเพียงพอ หรือว่าไม่ได้ใช้ร่างกายทำงานหนักมากแต่อย่างใดนะคะ คำแนะนำจากศูนย์เรียนรู้สุขภาวะก็คือควรไปตรวจสุขภาพค่ะ เพราะว่าอาการเวียนศีรษะบ่อยๆเช่นนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะอาการอย่างหนึ่งของภาวะความดันโลหิตสูง หรือว่ามีไขมันในเลือดสูงค่ะ ซึ่งเราไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ เพราะเป็นสาเหตุของโรคร้ายหลายโรคค่ะ ที่จะตามมา เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองค่ะ ต้นตอของความดันและไขมันสูงนี้นะคะ ก็คือพฤติกรรมการกินทั้งสิ้นค่ะความดันโลหิตสูงเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากเรื่องของอาหารนะคะ ที่ อุดมไปด้วยโซเดียมหรือรสเค็มจัด เช่นพวกเกลือกะปิน้ำปลา ไข่เค็ม ผักดอง ปลาเค็ม ผงชูรส อาหารสำเร็จรูปหรือว่าอาหารแปรรูปนะคะ อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าไส้กรอกกุนเชียง ขนมขบเคี้ยว รวมทั้งเครื่องดื่มอย่างน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอาหารที่โซเดียมสูงอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือขนมที่ใช้ผงฟูทั้งหลายค่ะ เช่นเบเกอรี่ ขนมปังกรอบนะคะ สำหรับอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ก็เช่นพวกเนื้อสัตว์ส่วนไขมัน แล้วก็เครื่องในสัตว์ รวมทั้งอาหารทะเล แล้วก็อาหารทอดน้ำมันต่างๆ ที่เป็นที่นิยมกันค่ะคำแนะนำในการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือควรหลีกเลี่ยงอาหารที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ และก็พฤติกรรมใดๆที่ส่งเสริมให้เกิดความดันโลหิตสูง เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าเรื่องเครียดๆที่เกิดในชีวิตประจำวัน ก็พยายามหาทางที่จะปล่อยวาง ผ่อนคลายนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบเข้างานเป็นกะ ทำงานกลางคืนนะคะ พักผ่อนตอนกลางวัน นาฬิกาชีวิตมันจะกลับด้านค่ะ ซึ่งก็มีผลต่อระดับความดันโลหิตเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ การพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยได้มากๆ เริ่มจากการออกกำลังกายเบาๆก่อนนะคะ ไปถึงปานกลาง สัปดาห์ละประมาณ 3 ครั้ง อย่างน้อยครั้งละ 30 นาทีค่ะ แต่มีคำเตือนนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกาย หรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ย และก็จะต้องมาเริ่มปรับตัวเองให้ออกกำลังกาย อย่างแรกเลยควรจะเช็คระดับความดันโลหิตก่อนออกกำลังกายนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ คุณผู้ฟังคะ แต่ยังมีโรคเล็กๆนะคะ ที่อาจเล็ดลอดการสังเกตของเราไปได้ค่ะ นั่นก็คือโรคประสาทหูเสื่อม อาการสำคัญของโรคนี้นะคะ จะได้ยินเสียงวิ้งวิ้งอยู่ในหู หรือว่าบางทีก็หูอื้อไปเลย โรคนี้นะคะ เกิดจากการสัมผัสเสียงดังที่คนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมักจะมองข้าม แล้วก็ไม่รู้ถึงผลกระทบต่อสุขภาพที่ตามมา หลายๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ล้วนต้องสัมผัสกับเสียงดัง ทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่ประกอบอาชีพที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมของเสียงที่เป็นอันตรายอย่างที่คาดไม่ถึง ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เช่น โรงงานทอผ้า โรงกลึง โรงงานผลิตแก้ว โรงงานถลุงเหล็ก โรงเลื่อย หรือว่าอุตสาหกรรมต่อเรือ อุตสาหกรรมก่อสร้าง การเจาะถนน หรือแม้แต่กลุ่มนักดนตรี หรือว่าดีเจสถานบันเทิง ก็อยู่ในสภาวะแวดล้อมของเสียงที่เป็นอันตรายด้วยเช่นกันค่ะ บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างที่กล่าวมา แต่ก็มีพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่เสี่ยงต่อประสาทหูเสื่อมได้นะคะ เช่นบางคนเนี่ยชอบใส่หูฟังนะคะ ฟังเพลง หรือว่าใช้โทรศัพท์ตลอดเวลา หรือบางคนอาจจะชอบเปิดลำโพงนะคะ ลำโพงในบ้าน ลำโพงทีวี ดังๆ เพื่อจะสตรีมมิ่งเกมบ้าง เพื่อจะดูหนังบ้าง โดยฟังเสียงดังนั้นเป็นเวลานาน คุณผู้ฟังคะ และอาการแบบไหนคะที่อาจเป็นโรคประสาทหูเสื่อมแล้วนะคะ หลักๆชัดๆก็คือหูอื้อค่ะ ระดับการได้ยินเนี่ยจะลดลงนะคะ บางทีเนี่ยรู้สึกเหมือนมีเสียงวิ้งวิ้งหรือว่าเหมือนมีแมลงหวี่บินอยู่ในหูตลอดเวลา อาการจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่าหากเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยโดยที่ให้ความผิดปกติเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับเราไป จนถึงระดับที่ทำให้เซลล์ขนในหูเนี่ยเสื่อม หรือว่าเยื่อแก้วหูทะลุ ก็จะทำให้สูญเสียการได้ยินแบบถาวรนะคะ และหากเป็นโรคประสาทหูเสื่อมเนี่ยจากการสัมผัสเสียงดังๆ อย่างที่กล่าวแล้วนี่นะคะ การได้ยินจะไม่สามารถกลับคืนมาเป็นปกติได้อีกค่ะ และถ้าคิดว่าเรากำลังเข้าข่ายโรคประสาทหูเสื่อมนะคะ สิ่งแรกที่ควรทำก็คืองดการสัมผัสเสียงดังเป็นเวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมงค่ะ หากการได้ยินเนี่ยยังไม่กลับมาเป็นเหมือนปกตินะคะ ควรไปพบแพทย์เฉพาะทาง เพราะว่าถ้าล่าช้านั้นอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียการได้ยินแบบถาวรได้ค่ะ และที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือระดับเสียงดังมากๆเนี่ยนอกจากจะเป็นมลภาวะทางเสียง และเป็นสาเหตุของโรคอย่างโรคประสาทหูเสื่อมแล้วนะคะ ยังเป็นสาเหตุของโรคที่เราคาดไม่ถึงด้วยค่ะ เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคเครียด โรคนอนไม่หลับ โรคกระเพาะนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังนะคะ อาจจะเริ่มจากการลดแหล่งกำเนิดเสียง ผู้ประกอบการเองเนี่ยนะคะก็ต้องใส่ใจในสุขภาพของแรงงานในสถานประกอบการด้วยค่ะ โดยอาจจะลดปริมาณเครื่องจักรหรือเลือกเครื่องจักรที่ออกแบบให้มีเสียงดังลดลงนะคะ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์สวมครอบหูอุดหูให้มากขึ้น มาถึงอีกโรคนึงนะคะที่เกิดกับอวัยวะสัมผัสที่เป็นกันมากอีกโรคค่ะ คือโรคจอประสาทตาเสื่อม ที่จริงแล้วนะคะ สายตาสั้นกับจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยอาจมีความใกล้เคียงกัน จนบางทีเนี่ยเราไม่ทันนึกถึงนะคะ เนื่องจากว่าอาการของจอประสาทตาที่เสื่อมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าดวงตาของเรามองไม่ชัดเหมือนเดิม และก็จะเริ่มเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ ถึงช้ามากจนบางคนเนี่ยสูญเสียการมองเห็นไปในที่สุด โดยระยะเริ่มแรกของโรคเนี่ยนะคะอาจยากต่อการสังเกตค่ะ โดยเฉพาะถ้าตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยยังมองเห็นดีอยู่เนี่ยนะคะ ผู้เป็นโรคนี้อาจแสดงอาการแตกต่างกันไปค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มมีอาการตามัว โดยเฉพาะตรงกลางของภาพที่เรามองเห็นเนี่ยจะมีความลำบากในการมองมากขึ้น และก็มีความลำบากในการใช้สายตาในการอ่านหนังสือ หรือว่าทำงานที่มีความละเอียดและต้องใช้แสงมากๆโรคนี้หากเป็นแล้วนะคะ จะคืนกลับมาเป็นปกติได้ยากอย่างยิ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ การป้องกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราสามารถใส่ใจรักษาดวงตาของเรานะคะ ด้วยการที่ คนทำงานกับคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะต้องวางคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมค่ะ โดยควรวางจอให้มีระยะห่างระหว่างจอภาพกับตัวเราเนี่ยประมาณ 50-70 เซนติเมตรนะคะ และก็ไม่ควรให้จอภาพนั้นอยู่สูงหรือต่ำเกินไปกว่าระดับสายตา นอกจากนี้นะคะ การเลือกแว่นถนอมสายตามาใส่ก็ช่วยได้มากค่ะ แว่นถนอมสายตาสำหรับใส่ทำงานเนี่ยนะคะ ควรเลือกใช้เลนส์สีเขียวอ่อนค่ะ เพราะจะช่วยทำให้รู้สึกสบายตาภายใต้แสงที่เราเจอ เช่นแสงไฟฟลูออเรสเซนต์นะคะ รวมทั้งแว่นที่มีเลนส์สีเขียวอ่อนเนี่ยจะช่วยลดแสงสะท้อนจากจอภาพคอมพิวเตอร์ได้ด้วยค่ะ โดยการเลือกแว่นนะคะ มีหลายระยะค่ะ ระยะที่สำหรับทำงานคอมพิวเตอร์อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือระยะ 50-70 เซนติเมตร ซึ่งค่ากำลังของเลนส์เนี่ยจะแตกต่างจากเลนส์ที่เราใช้อ่านหนังสือ หรือว่าที่เรียกกันว่าเลนส์มองใกล้ทั่วๆไปนะคะ การที่จะต้องระวังรักษาและป้องกันสายตาของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลือก ใช้สายตาในที่ที่มีแสงสว่างที่พอดีค่ะ อย่าสว่างเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ ทั้งสองอย่างนี้มีผลต่อสายตาค่ะ และขณะที่พิมพ์งานนะคะสำหรับคนที่ทำงานคอมพิวเตอร์เป็นประจำเนี่ยควรจะเลือกใช้ขนาดของตัวอักษรที่ใหญ่พอนะคะ แล้วก็ปรับความเข้มของตัวอักษรให้เหมาะสม โดยเราเนี่ยสามารถสังเกตได้ค่ะ จากการสามารถอ่านตัวอักษรได้ในระยะห่างเป็น 3 เท่าของระยะที่นั่งทำงานนะคะ คุณผู้ฟังคะ พฤติกรรมการกินเนี่ยก็ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาได้เหมือนกันนะคะ เน้นบริโภคผักใบเขียวเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีสารลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ช่วยบำรุงสายตา พบมากในผลไม้และก็ผักต่างๆ โดยเฉพาะผักใบเขียวค่ะ ข้อสรุปสำหรับ EP นี้นะคะ อาการทางกายและก็ใจแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจนำมาสู่โรคภัยหลายโรคทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคประสาทหูเสื่อม และโรคจอประสาทตาเสื่อม ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งก็คือหมั่นสังเกตสัญญาณจากร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมว่าในการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะจำเป็นต้องจัดสมดุล ระหว่างสุขภาพร่างกายกับการทำงานให้เหมาะสมค่ะ เพราะการดูแลสุขภาพกายแล้วก็ใจให้แข็งแรงสมบูรณ์นั้น ต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อการทำงานที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องอื่นๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการ ศูนย์สื่อสารและประสานงานภาคีเครือข่ายสุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ